คุณคู่ควร กับของขวัญชิ้นใหญ่จากจักรวาล จริงนะครับ เอ๊ะไหมครับ เห็นแล้วครับ การช่วยเหลือนะครับสำหรับบางคนที่รอการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ support คุณนะครับ คุณคู่ควรกับของขวัญชิ้น ชิ้นใหญ่จากจักรวาลนี่ครับเมื่ออุปสรรคต่างๆก็ได้จบลงแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โหนะครับชีวิตคุณจะปรับสู่สมดุลมากครับสำหรับคนที่ กำลังมีปัญหามีอุปสรรคอยู่นะครับ นี่ครับ คุณกำลังสู้เต็มที่เลยใช่ไหมครับ แน่นอนครับคุณคู่ควรครับกับของขวัญชิ้นใหญ่จากจักรวาลกำลังจะเข้ามาให้คุณแล้วครับนี่ครับ มันจะมีสถานการณ์เข้ามานะครับช่วยเหลือคุณนะครับหรือบางคนถ้า โสดอยู่ก็มีโอกาสเจอคู่ด้วยนะครับนะครับ คุณคู่ควรครับกับของขวัญชิ้นใหญ่ที่จักรวาลจะมามอบให้นะครับ